เจอเราสามคนเนี่ยทำงาน เราสอบถามเนี่ยก็รับว่าเป็น คนสัญชาติเมียนมา นะซึ่งเรามาทำงานเนี่ยหนังสือเดินทางพวกเราก็ไม่มี นะ ไอ้ work permit ใบอนุญาตทำงานพวกเราก็ไม่มีตรงนี้
พี่ถ่ายภาพนิ่งเลย
เป็นความผิด เป็นความผิดตามกฎหมายไทยก็วันนี้ต้องถูกจับดำเนินคดีแล้วนะ เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้าเราให้การกับการเราใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นพิจารณาของศาล แต่ อะไรนะ
ไม่เข้าใจ
คือว่าเราจะพูดอะไรหรือจะไม่พูดแต่ตำรวจก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดเนี่ย มันก็เป็นใช้เป็นพยานหลักฐาน ศาลหลักฐานก็จะรับศาลก็จะรับฟัง แล้วเราสามคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ พบและปรึกษาทนายถ้าเรามีทนาย
นี่ผมเข้าใจ
ทนายรู้จักทนายนักกฎหมาย
Lawyer lawyer.
รออยู่ รออยู่ภาษา แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะติดต่อญาติได้ นะต่อญาติแจ้งโทรศัพท์บอกโทรศัพท์แจ้งให้ญาติทราบได้ว่าถูกจับอะไร มีญาติมีอะไรอยู่ที่นี่มีใครประสงค์จะติดต่อญาติไหม
มีแฟนครับโทรไปแล้ว
มีโทรศัพท์ป่ะ
ครับ
ติดต่อยัง
โตแล้วครับ
ติดต่อแล้วใช่ไหมเนี่ยถามผมเพื่อนนี่ว่าเขาติดต่อยัง
แฟน ที่แล้ว
มาตรวจร้าน จะได้รับเบาะแสว่าการลักลอบจำหน่ายแก๊สหัวเราะกับ นักท่องเที่ยว พอมาตรวจสอบปุ๊บเนี่ย ก็เจอเราเนี่ยกำลังเอาลูกโป่งที่อัดแก๊สหัวเราะเนี่ยมาให้กับ นักท่องเที่ยวตรงนี้พอดี นะก็เลย พาเราไปดูตรงที่อัดแก๊ส แล้วก็จะมี ticket มีตั๋วเนี่ยที่ ใช้ในการเอามาแลกโดยตั๋วเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาก็จะมาซื้อที่แคชเชียร์นะมาซื้อกับเรานะสุภาระ ตรงเนี้ยพฤติการตรงเนี้ย ลูกโป่งที่บรรจุแก๊สไนตรัสออกไซด์ ถ้ามันไม่ได้มาใช้ประกอบอาหารเนี่ยมันถือว่าเป็นยา มาใช้เสพเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันถือว่าเป็นยา ซึ่งเราไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายยาแบบปัจจุบันที่ว่าให้จำหน่ายไนตรัสออกไซด์ตรงนี้ก็เป็นความผิดตามพรบยา พฤติกรรมของเราสองคนเนี่ยเบื้องต้นเนี่ย ก็คือร่วมกัน จำหน่ายยาแผนปัจจุบัน โดยไม่รับอนุญาต ไม่ได้ร่วมกันแค่สองคน ร่วมกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนไอ้นี่ไปก่อน ไม่ได้ร่วมกันแค่สองคนร่วมกันกับเจ้าของแท้จริงที่เป็นนายจ้างของพวกเราด้วย
ไป บ่ายโมงอะจะดูตรงที่อัด
ผมไม่ต้องโทรหาใครเนี่ยเพราะว่า
เอาเข้าได้แล้วใช่ไหม เจอถังแล้ว
ถังเลยยังไงวะเก้า
ถังเป็นถังยาวครับสีน้ำเงิน
เนี่ยถังข้ามไปข้างหลังทำให้ดูลองทำให้ดูทำยังไง เวลาทำอ่ะก็ทำให้ดูสิ ทำให้ดู พอ
จะไปเขียนชื่อเขา
เอาไปให้คนซื้อใช่ไหมคนซื้อเขาเอาตั๋วนี่มาซื้อกับเราใช่ไหม
ใช่
ไอ้ใบหนึ่งอ่ะก็ได้ลูกโป่งอันหนึ่งถูกไหม
ใช่
แล้วเขาเอาไปทำอะไรลูกค้าเขาไปทำอะไร
ผมไม่รู้ครับ
ฮะ
ผมไม่รู้ครับ
เราจะมองไม่รู้ได้ไงเราเป็นคนขายอ่ะ นะเขาเอาไปทำอะไรลูกค้า
ยังไงก็ต้อง
ดูดใช่ป่ะ
ดูครับ
ดูดทางไหนทางจมูกก็ทางปาก ฮะทางจมูกก็ทางปาก
อ๋อ
ไม่ต้องโชว์
อันนี้ เข้าข้างในครับ
เอาเข้าข้างในดูดทางปากเข้าข้างในนะ
ใช่
โอเค
ช่วยดูผู้ชาย
เก็บลูกนี้ด้วย
เออเนี่ยก็สู้ก็โป๊ะสู้ เนี่ย เลิกเลย เลิกเลย
เนาะ
ฮะ